สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 นะคะ เรื่องปริมาตรและความจุนะคะ ใบงานที่ 46 นะคะ เรื่องการหาปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตรนะคะ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้สูตรนะคะ พิจารณาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะคะลูก นับจำนวนลูกบาศก์ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ได้ 6 ลูกบาศก์หน่วย จะเห็นว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีความกว้าง 2 หน่วย ความยาว 3 หน่วย และความสูง 1 หน่วยนะคะ จะได้ว่า 2 คูณ 3 คูณ 1 นะคะ ก็ได้เท่ากับ 6 ลูกบาศก์หน่วยนะคะลูก อีก 1 โจทย์นะคะ นับจำนวนลูกบาศก์ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ได้ 12 ลูกบาศก์หน่วย จะเห็นว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้มีความกว้าง 2 หน่วย ความยาว 3 หน่วย และความสูง 2 หน่วยนะคะ จะได้ 2 คูณ 3 2 คูณ 3 ได้ 6 6 คูณ 2 เป็น 12 นะคะ ได้เท่ากับ 12 ลูกบาศก์หน่วยนะคะ เขาก็เลยมีสูตรมาให้เป็นปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะลูก ทีนี้เรามาดูใบงานของเราบรรทัดของเรามันสั้นใช่ไหมคะคุณครู คุณครูให้หนูย่อได้ก็คือ อย่างข้อ 1 นะคะ วิธีทำจะได้เท่ากับสูตร กว้าง คูณยาว คูณสูงนะคะ จะได้เท่ากับ 12 คูณ 12 คูณ 12 ลูกบาศก์เซนติเมตร 12 คูณ 12 คูณ 12 ได้เท่าไหร่คะ 1,728 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะลูก ตอบเท่าไหร่คะ 1,728 ลูกบาศก์เซนติเมตร ทีนี้มาดูข้อ 2 ข้อ 2 เหมือนกัน วิธีทำ สูตรเท่ากับ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูงนะคะ จะได้เท่ากับ กว้าง 5 ยาว 5 สูง 2.5 ลูกบาศก์ ลูกบาศก์คุณครูเขียนผิดกอไก่สอศาลากรัน ต่อไปเท่ากับ5คูณ5ได้25 25คูณ 2.5 ได้เท่าไหร่คะ 25คูณ 2.5 ได้เท่าไหร่ลูก แอบคิดนะ คุณครูแอบคิดไปฝั่งนี้ คุณครูจะ 25คูณ 2.5 เอาจุดออก 25คูณ 2.5 เอาจุดก่อน 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 2 10 11 12 ใส่ 0 2 5 10 ใส่ 0 ทด 1 2 2 2 4 เป็น 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 2 5 เมื่อกี้เป็น 2.5 ใส่จุด ได้เท่ากับ 62.5 นะคะลูก ลูกบาศก์ เมตรนะคะ ตอบเป็นเลขไทย ที่เหลืออีก2ข้อ อีก2ข้อให้นักเรียนทำเองนะคะ ลูกให้นักเรียนทำเองนะคะ ไม่ยากนะคะ ทำเสร็จแล้วตกแต่งให้สวยงามแล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มส่งงานวิชาคณิตศาสตร์เดือนมกราคมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะลูกแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ